ลิเวอร์พูลจัดหนักจัดเต็มจริงๆนะครับในช่วงซัมเมอร์นี้หลังคว้าตัวใหม่เข้าสู่ทีมไปแล้วถึง 4 คน เริ่มด้วยเจเรมี่ฟิมปงนะครับจากเลเวอร์คูเซ่นค่าตัว 29.5 ล้านปอนด์อามินเพชซี่นะครับผู้รักษาประตูดาวรุ่งจากปุสกัตอะคาเดเมีย 1.5 ล้านปอนด์ฟลอเรียนเวียสจากเลเวอร์คูเซ่นค่าตัวเบื้องต้น 100 ล้านปอนด์นะครับและรวมโบนัสอาจสูงถึง 116.5 ล้านปอนด์ล่าสุดนะครับมิลอสเคอร์เคสแบ็กซ้ายอนาคตไกลจากบอร์นมัธด้วยราคา 40 ล้านปอนด์นี่ยังไม่รวมจอร์จี้มามาดัชวิลลี่นะครับที่ซื้อล่วงหน้ามาจากบาเลนเซียเมื่อช่วงซัมเมอร์ 2024 ด้วยค่าตัวราวๆ 25 ล้านปอนด์แต่เท่านี้ก็คงไม่สามารถหยุดลิเวอร์พูลไม่ให้เดินหน้าเสริมทัพต่อในยุคใหม่ของอาร์เน่อ ชล็อตที่พร้อมเปลี่ยนแปลงทีมแบบหมดจด เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับทีมงาน FootballMax จะพาทุกคนไปเจาะลึก 3 ตำแหน่งที่หงแดงยังเตรียมลุยตลาดเพื่อเข้ามาเปลี่ยนแปลงทีมในซัมเมอร์นี้จะมีใครบ้างไปดูกันเลยครับ จุดแรกเซ็นเตอร์แบ็กแม้ฟานไดค์จะยังคุมแนวรับได้ดีแต่ด้วยอายุ 33 ปีและสัญญาอยู่กับทีมอีก 2 ปีนะครับลิเวอร์พูลจึงจำเป็นต้องหาคนรุ่นใหม่ที่พึ่งพาได้เพื่อมาปรับพื้นฐานรอวันขึ้นมาทดแทน และมันยังรวมไปถึงการเติมช่องว่างที่ขาดหายไปของจาเรียลควอนซาที่ย้ายไปไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นแม้จะมีออปชั่นซื้อกลับแต่ยังไงซีซั่นนี้ทีมก็ต้องมีเซนเตอร์อย่างน้อย 4 คนรวมฟานไดค์ โกนาเต้และโกเมสด้วยนี่คือรายชื่อล่าสุดนะครับที่ทางทีมงานได้หาข้อมูลมาราวๆ3คนที่ถูกลือว่าอยู่ในเรดาร์ของทีมอย่างจริงจังคนแรกนะครับมาร์ค เกฮีหัวใจแนวรับของพาเลตแข้งทีมชาติอังกฤษวัย 24 ปีเล่นได้ทั้งแบ็กโฟร์และหลัง 3 นะครับซีซั่นล่าสุดลงเล่นไป 34 นัด พาทีมเก็บคลีนชีทถึง 11 นัดในพรีเมียร์ลีกเลยทีเดียว และยังพาทีมก้าวไปคว้าแชมป์เอฟเอคัพได้อีกด้วย ข้อดีของเกฮีคืออ่านเกมได้เร็วไม่ด่วนเข้าสกัดเก็บจังหวะ 2 ได้เก่ง และเล่นบอลกับเท้าได้ดีเหมาะอย่างยิ่งกับแนวทางของอาร์เน่อ ชล็อตที่ต้องการเซนเตอร์ที่เป็นมากกว่าตัวตัดเกมรวมถึงราคาก็เบาลงมากนะครับอาจจะอยู่ที่ประมาณเพียงแค่ 40 ล้านปอนด์เท่านั้น คนที่ 2 กอนซาโล อินนาซิโอเซนเตอร์เท้าซ้ายจากทีมจอมปั้นอย่างสปอร์ติ้งลิสบอนแม้จะอายุเพียงแค่ 23 ปี แต่แนวรับโปรตุเกสก็ผ่านเกมระดับยุโรปมาแล้วหลายซีซั่นนะครับ แถมฤดูกาลล่าสุดยังช่วยทีมคว้าแชมป์ลีกโดยการลงสนาม 42 นัด ยิงไป 6 ประตูกับอีก 3 แอสซิสต์ อินนาซิโอเล่นบอลด้วยเท้าได้ดีนะครับ มีความคล่องตัวสูงครองบอลภายใต้แรงกดดันได้ดีเยี่ยม สามารถขยับไปเล่นแบ็กซ้ายหรือกองกลางตัวรับได้ด้วยนะครับ ซึ่งน่าจะเป็นคำตอบระยะยาวสำหรับแนวรับของลิเวอร์พูลในยุคใหม่ โดยราคาถ้าจะเดียวกันจะอยู่ที่ 38 ล้านปอนด์นะครับ แต่หากฉีกสัญญานะครับจะอยู่ที่ 51 ล้านปอนด์ คนที่ 3 อเลสซานโดร บาสโตนีเซนเตอร์แบ็กไฮบริดจากฝั่งอิตาลีนะครับเขาคือเดอะแบกเกมรับของอินเตอร์มาอย่างยาวนาน อยู่ในทัพงูใหญ่ชุดเข้าชิง UCL ถึง 2 ครั้ง คุมแนวรับอยู่หมัดทั้งในเซเรียอาและบอลยุโรปฤดูกาลล่าสุดลงสนามเกือบ 56 นัด รุกกลางอากาศแน่นป้องกันแบบมีชั้นเชิง และผ่านบอลยาวโคตรจะแม่นยำเลยครับ หากลิเวอร์พูลมีงบเหลือมากพอบาสโตนีคือชื่อที่สมบูรณ์แบบที่สุด ถ้าอยากเจ็บแต่จบพร้อมจ่าย 65-70 ล้านปอนด์ก็น่าจะพอกระชากแนวรับรายนี้มาแอนฟิลด์ได้เลย จุดที่ 2 กองหน้าตัวเป้า แม้ดาร์วิน นูนเญซจะยังอยู่ในทีมณเวลานี้ที่แอดกำลังเล่าอยู่ แต่ก็ยังไม่มีอะไรการันตีได้ว่าเขาจะไม่ย้าย หรือจะเป็นคนที่ไว้ใจได้ในระยะยาว นั่นจึงเป็นเรื่องที่เราคุ้นชินกันมาสักพักกับข่าวที่ลิเวอร์พูลเริ่มพิจารณาตัวเลือกใหม่ในตำแหน่งกองหน้า และนี่คือชื่อที่มาแรง 1. วิคเตอร์ เยเคเรส เครื่องจักรถล่มประตูชาวสวีเดนกองหน้าวัย 27 ปียิงให้สปอร์ติ้งลิสบอนไปค 97 ประตูใน 2 ฤดูกาลเขาเป็นดาวยิงที่แข็งแกร่งจบสกอร์คมกริบดึงตัวประกบได้เก่งมากและทำเกมเองได้ด้วยถ้ามีโอกาสคว้าในราคาที่สมเหตุสมผลนะครับนี่อาจเป็นดีลที่เปลี่ยนชะตาหงแดงเลยก็ว่าได้เพียงแต่อาจจะมีคู่แข่งเยอะหน่อยนะครับเพราะอาร์เซนอลที่มีข่าวเชื่อมโยงอยู่ตลอดก็สนใจอยู่เช่นกันซึ่งราคาของเยอเคเรสนั้นยังไม่ตายตัวนะครับเพราะเขายังมีปัญหากับทีมเรื่องค่าตัวที่ยอมปล่อยทำให้ตัวเลขจะอยู่ที่ 60-70 ล้านปอนด์โดยประมาณนะครับ คนที่ 2 อูโก เอกิติเก้ของดีจากไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ตอีกคนนะครับในอดีตอันไม่ไกลมากแข้งรุ่นชาวฝรั่งเศสคนนี้เคยถูกเปเชดองไว้และถูกส่งยืมอยู่หลายครั้งเลยทีเดียวแต่สุดท้ายเขาก็กลับมาพิสูจน์ตัวเองได้เต็มตัวที่บุนเดสลีกาเยอรมันเขาลงเล่นให้กับแฟรงก์เฟิร์ตทุกรายการ 48 เกมยิงไปถึง 22 ประตูนะครับทำไป 12 แอสซิสต์เป็นกองหน้ายุคใหม่ที่มีส่วนเชื่อมเกมกับเพื่อนได้เป็นอย่างดีนะครับน่าจะเหมาะกับทัพหงแดงและด้วยความที่เขาอายุเพียงแค่ 23 ปีนะครับก็น่าจะพัฒนาได้อีกมากหากได้รับโอกาสที่เหมาะสมแต่ราคาแพงเอาเรื่องนะครับอยู่ที่ 75-85 ล้านปอนด์เลยทีเดียวต้องระวังแฟรงก์เฟิร์ตเอาไว้ด้วยนะ คนที่ 3 อเล็กซานเดอร์ อิซักนี่คือกองหน้าที่แฟนหงแดงฝันอยากจะได้ตัวมาสักพักใหญ่แล้วนะครับหัวหอกชาวสวีดิชจากนิวคาสเซิลวัย 25 ปีรายนี้ยิงไปถึง 23 ประตูในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลล่าสุดมีเทคนิคอันยอดเยี่ยมพาบอลติดเท้าและเคลื่อนที่เปิดพื้นที่ให้เพื่อนได้ดีจุดเด่นคือความหลากหลายเล่นในทางหน้าเป้าและหน้าต่ำบางครั้งก็ถากตัวเองไปริมเส้นได้ด้วยแน่นอนว่าค่าตัวอาจจะสูงเอามากๆอาจแพงกว่าเวียตเลยด้วยซ้ำนะครับซึ่งจะอยู่ประมาณ 130-150 ล้านปอนด์แต่ประสิทธิภาพนั้นแทบไม่ต้องรอการพิสูจน์เลย จุดที่ 3 ตัวรุกริมเส้นแม้โมซาลาห์จะเพิ่งต่อสัญญาใหม่นะครับแต่สิ่งที่ต้องเตรียมการเอาไว้ก็คือตัวแทนในอนาคตของเขายังผนวกไปกับข่าวลือเรื่องการย้ายทีมของลุยส์ ดิอาซที่ก็โหมแรงยิ่งขึ้นเมื่อไม่กี่วันก่อนเมื่อสื่อโคลัมเบียรายงานว่าดิอาซไม่พอใจที่ทีมนั้นยังไม่ชัดเจนเรื่องสัญญาใหม่และอนาคตของเขาทำให้นี่คือนักเตะตัวริมเส้นที่มีข่าวกับทีมอยู่ในช่วงที่ผ่านมาซึ่งคัดมาเน้นๆ3คนนะครับ 1. มาลิก โฟฟาน่าเจ้าหนูเลือดใหม่แห่งเบลเยียมอายุเพียงแค่ 20 ปีนะครับแต่ก้าวไปเป็นตัวหลักที่ลียงเรียบร้อยแล้วและก่อนหน้านี้ยังได้ลุยยูโร 2024 กับทัพปีศาจแดงแห่งยุโรปไปแล้วด้วยเขามีสปีดกล้าเลี้ยงกล้าเล่นพาบอลเข้าพื้นที่อันตรายได้บ่อยนะครับสร้างโอกาสได้ดีและเล่นปีกได้ทั้งสองฝั่งถ้าอาร์เน่อ ชล็อตมองหาแนวรุกวัยรุ่นที่ปั้นได้ในระบบเขาอาจจะเหมาะกว่าทุกคนในลิสต์นี้ราคาก็ไม่น่าจะเกิน 45 ล้านปอนด์ถ้ายื่นให้ลียงที่ต้องการลบตัวเลขแดงในสโมสรณเวลานี้ 2. แบรดลี่ย์ บาโคล่าเขาคือพ่อเลี้ยงเบอร์ต้นๆของลีกเอิงนะครับและกลายเป็นตัวหลักของเปแอสเชตั้งแต่ย้ายมาผลงานซีซั่นล่าสุดนะครับต้องบอกว่าไม่ธรรมดาเลยนะครับยิงไป 21 ประตู 20 แอสซิสต์จาก 60 เกมทุกรายการเขาเล่นได้ทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวานะครับตัดเข้าในได้จ่ายโคมและทำงานเกมรับได้ไม่ขี้เหร่เลยมันอาจจะฟังดูเพ้อฝันที่จะไปดึงนักเตะแชมป์ยุโรปมาร่วมทีมนะครับแต่ก็ต้องไม่ลืมไปว่าเปแอสเชณเวลานี้มีนักเตะตัวริมเส้นอยู่ในทีมเยอะมากนะครับมันมีโอกาสไม่น้อยเลยที่บาโคล่าอาจจะเป็นตัวสำรองของคาวิชาควารัสเคเลียอุสมันเดเบเล่หรือเดเซเล่ดูเอได้เหมือนกันซึ่งถ้าลิเวอร์พูลอยากได้จริงๆและขายโปรเจกต์ได้ดีๆนะครับไม่แน่ว่าเขาอาจจะอยากย้ายมาร่วมทีมก็เป็นได้แต่แน่นอนว่ามันก็เป็นไปได้ยากตรงที่ราคาไม่น่าจะต่ำกว่า100ล้านปอนด์แน่ๆนั่นแหละครับ คนที่ 3 แอนโทนี กอร์ดอน ยังคงเป็นตัวริมเส้นที่ไม่ควรตัดออกจากตะกร้าเสริมทัพของลิเวอร์พูลจริงๆนั่นแหละครับ หลังจากที่มีข่าวย้ายสู่แอนฟิลด์มายาวนานเป็นปีๆแล้ว และไม่แน่ว่ามันอาจจะเกิดขึ้นในซัมเมอร์ 2025 นี้ ผลงานอาจจะ drop ลงไปบ้างนะครับเมื่อซีซั่นก่อนแต่เขายังคงเป็นตัวอันตรายได้ทุกเมื่อ เขาเหมาะกับบอล pressing พลังสูงและสามารถแทรกเป็นตัวจริงได้ทันทีหากดึงมา ราคาน่าจะอยู่ที่ประมาณ 75 ล้านปอนด์เป็นอย่างน้อยครับ ลิเวอร์พูลชุดนี้ไม่ได้กำลังซ่อมแซมนะครับแต่พวกเขากำลังสร้างยุคขึ้นมาใหม่โดยค่อยๆเติมไปทีละตำแหน่งก็น่าสนใจเหมือนกันนะครับว่าดีลต่อไปของพวกเขาจะเป็นใครจะเป็นตัวใหญ่ๆให้แฟนหงนั้นได้ชื่นใจหรือตัว rotation ให้ทีมสามารถต่อสู้ในฤดูกาลที่มีเกมให้แข่งเพียบจะเป็นยังไงก็ต้องมารอดูกันนะครับและหากชอบคลิปของ FootballMax อย่าลืมกด Like กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานผลิตคลิปให้ทุกท่านได้ดูกันด้วยนะครับหากท่านใดมีข้อสงสัยหรืออยากติชมและเสนอแนะสามารถเข้ามาคุยกับเราได้ที่คอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับเพราะทุกวันคือฟุตบอล FootballMax